สวัสดีพี่น้องจ้าทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศหลังเวทีนะครับ หลังจากที่เฮากำลังทำการแสดงอยู่ช่วงนี้ เป็นลำเรื่องต่อกรก่อนนะครับ อยู่บ่อวินชลบุรีนะครับ พี่น้อง อยู่ใกล้ๆกับวัดอะไรนะเขาเรียกวัดอะไรไม่รู้อะจำชื่อบ่ได้นะครับ ช่วงนี้ยังเป็นช่วงลำเรื่องอยู่บ่ทันได้โชว์นะครับ แต่ว่าทีมงานของเฮาก็เตรียมอุปกรณ์การแสดงเตรียมชุดเตรียมหัวเตรียมขนเอามาเสียบไว้นะครับ แต่ละเพลงแต่ละชุดก็สิเรียงไว้แบบนี้แหละพี่น้องเรียงไว้เรียงไว้ เวลาแดนเซอร์ของเรามาหยิบมันก็จะง่ายนะครับสำหรับทีมงาน costume ก็จะเตรียมไว้ เตรียมแผนก costume นี่คือเตรียมชุดนะครับ เตรียมชุดหัวแต่ละหัวนี่พวกหัวพวกอะไรเนี่ยจะไม่ได้เสียบขนไว้นะครับสิวางไว้จังซี่ล่ะเวลาใกล้ๆสิฮอดโชว์แต่ละโชว์กะสิเอามาเสียบแบบนี้ พอโชว์เสร็จนะครับ โชว์เสร็จก็จะมาถอดขนถอดอะไรออกเก็บใส่กล่องต่างหาก พวกอุปกรณ์ที่สำหรับคล้องไหล่หรือว่าหัวจังซี่นี่เห็นบ่นี่นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนเสียบ เวลาแสดงเสร็จจะต้องถอดออกเก็บในกล่องต่างหากนะครับ ขนกับตัวปีกตัวอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ใช่เป็นชิ้นเดียวกันนะครับ เพราะว่ามันเก็บยากพี่น้องทำเป็นชิ้นเดียวกันเอาไปทับกันทับกันเลยนี่เกิดความเสียหายได้ง่ายนะครับ นี่จังขนพวกนี้แหละพี่น้องจังหัวนี่เห็นไหมเป็นขนไก่ขนนกกระซุ่มนี่เห็นไหมเป็นขนไก่ขนนกขนอะไรต่างๆ นี่แหละ คือจะแยกชิ้นนะครับ แยกชิ้นพวกนี้แยกชิ้นหมดเห็นปะหัวก็สิเก็บใส่กล่องต่างหากนี่ หัวแบบเนี้ยเก็บใส่กล่องต่างหากนะครับ แล้วก็ขนก็จะถอดแยกออก เวลามันร่วงเวลามันหยังเห็นก็สิเก็บได้ง่ายเนาะแล้วก็จะมีอุปกรณ์อย่างอื่น ถ้าเป็นชุดที่ไม่ได้ใส่ขนไม่ได้ใส่อะไรน้องๆเขาจะเอาไปเก็บไว้ที่เต็นท์ของใครของมัน หรือว่าที่ตนเองนั่งใกล้ตัวเองนั่งที่สุดนะครับ นี่เห็นว่าทีมงานพอมาเสียบแล้วก็สิไปเอาไปไว้หม่องที่เจ้าของหยิบง่ายสะดวกนะครับน้องๆแต่ละคนบางคนก็ต้องเอาขนพวกนี้มาเสียบเองเนี่ยแต่ส่วนมากจะเป็นหน้าที่ของทีมงาน costume นะครับครูปอแล้วก็ทีมงาน ที่เอามาเสียบไว้รอนะครับ เอามาเสียบไว้ทาไว้รอพี่น้องนะครับก็สิเป็นประมาณนี้เนาะสำหรับขนสำหรับอุปกรณ์การแสดงเห็นโชว์อลังการนี่บ่แม่นง่ายๆเด้พี่น้อง ไม่ใช่ว่าหยิบแล้วมาใส่ได้เลย จะต้องมีขั้นตอนคือกัน ขั้นตอนต่างๆในการ เนี่ย ขนเฮานี่เฮาต้องถอดตลอดเลยเนาะครับ ถอดตลอดแล้วก็เวลาจะแสดงค่อยเอามาเสียบเนาะ ค่อยเอามาเสียบค่อยเอามานี่เนาะทีละอันทีละอันนี่บ่พี่น้องขั้นตอนมันเยอะนะครับขั้นตอนหลายการเก็บก็คือกัน เวลาเก็บเวลาหยังก็คือกันเนาะ แม่น เวลาฝนตกฝนหยังนี่ คือ พวกนี้เฮาสามารถเอาหลบฝนได้นะครับถ้าใส่ในกล่องในหยังแล้วเห็นบ่นี่นะ นะครับที่เสียบเป็นแต่ละสีแต่ละสีสีแดงสีม่วงสีน้ำเงินสีเขียว สีไล่ไอ้นี่ล่ะต่างๆนี่ล่ะก็ต้องมีการถอดออกใช้เสร็จก็ถอดออกเก็บในกล่องนะครับนี่ก็เป็นอีกชุดหนึ่งจังซี่นะนี่ พวกอุปกรณ์แบบนี้นะครับชุดหนึ่งก็สิมีแม่บ้านมีทีมงานของเฮานะครับคอยเก็บคอยเมียนให้ นี่แหละคือเบื้องหลังความสวยงามเบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินของ ทุกๆส่วนนะครับก็ต้องมีผู้ดูแลในจุดนี้เนาะ แล้วก็น้องๆก็จะมารับไปนะครับใครเต้นเพลงไหนใครใส่ชุดไหนก็มารับไปก็มารับ ไปไว้ ใกล้ๆตัวเจ้าของใกล้ๆเต้นเจ้าของเพื่อสิให้ได้หยิบง่ายเนาะ ครับ วันนี้ทีมงานของเราก็ เหมือนเดิมนะครับ การแสดงก็คือเก่า เพราะว่าบ่ได้เป็นงานที่ว่าเล่นสอดแจ้งถ้างานสอดแจ้งสิตามสเต็ปมื้อนี้ก็เล่นวันนี้ฝรั่งน้อยโซเฟียก็กำลังแต่งตัว เขียนคิ้วเดี๋ยวจะเคืองไป อีกจักหน่อยสิขึ้นเตยแล้ว <laughs> สวัสดีด้วยนะครับน้องโซเฟียพ้อกันมื้อละ 3-4 รอบพุ่นละน้องโซเฟียก็ได้ ทางนี้ก็เป็นพระเอกฟอสสวัสดีครับ กำลังแต่งตัวกำลังเขียนคิ้วนะครับอันนี้ก็เป็นนางเอกยักษ์น้อย เป็นยักษ์หรือเป็นเงือก เป็นเงือก เงือกหยังคือโตใหญ่แต่กินหลายบ่ <laughs> น้องส้มจี๊ดนะครับ น้องส้มจี๊ดคู่กับน้องหลวยน้องสวยนะ น้องโซเฟีย ย่ามได้สิได้ล่ำเรื่องน้ำมูน้องโซเฟีย ใกล้สิได้ล่ำเรื่องน้ำมูไป ใกล้สิได้ล่ำเรื่อง เปลี่ยนชุดโอเคเปลี่ยนชุด น้องโซเฟียจะเปลี่ยนชุดนะครับขออนุญาตนะครับ มานี่ล่ะมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆหลังเวทีของเรามื้อละหลายรอบนะครับ มื้อละหลายรอบ เพราะว่ามันมีหลายมุมหลายแง่เนาะพี่น้องเนาะหลายมุมหลายแง่แล้วก็หลายศิลปินที่เรายังไม่ได้เจาะยังไม่ได้ ถ่ายให้ดูก็มีนะครับนี่ ห้านพระของเฮาก็ อยู่แบบนี้ตลอดนะครับห้านพระเพิ่นก็สิมีการไหว้พระไหว้หยังก่อน เวลาจะทำการแสดงทุกครั้งนะครับ นางเอกของเราก็เตรียมตัวแล้วนางเอกก้อย ชาลินี่ก็มาแล้วน้องฮักแพงน้องแก้มน้องเนเน่น้องฟ้าใส น้องพึ่งน้องขิมเจนไม้ของเฮาวันนี้ก็ถือว่าจัดเต็ม นี่แหละเบื้องหลังความสวยงาม ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องเบื้องหลังของความสวยงามอุปกรณ์การแสดงต่างๆต้องเตรียมจะขึ้นเวที เตรียมพร้อมจะขึ้นเวทีให้พร้อมทุกวินาทีเพราะว่าการแสดงของเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงตลอดนะครับมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอด มีการเปลี่ยนสคริปต์อยู่ตลอด นะครับจำเป็นจะต้อง มีความพร้อมเตรียมความพร้อมอยู่เสมอ มันก็เลยต้องเตรียมจังซี่ล่ะ มื้อนี้ปลอดฝนมื้อนี้โล่งโปร่งสะดวกนะครับไม่มีฝนไม่มีอะไร จังทีมงานหมอลำของเฮาก็คือกันนะครับชุดลำชุดอะไรของใครที่มี ก็ต้องออกมาเตรียมไว้มาสแตนบายไว้คือกัน เพื่อสิบ่ให้มันขาดตอนบางเทื่อเผลอเลอนะครับเคยตกฉากตกหยังก็มี ไปบ่ทันจังซี่ บางเทื่อเขาร้องไปแล้ว2เพลง3เพลงเขาเตยไปแล้ว2เพลง3เพลงก็ บ่ทันจังซี่นะ เพราะว่าการแต่งตัวบางทีก็ต้องประณีตบ้าง ในการ ขึ้นเวทีจะต้องเนียบนะครับเพราะว่าผู้บริหารเป็นกระเน้นมา นี่ล่ะพี่น้อง ความสวยงามของเราก็ อยู่หลังเวทีทั้งนั้นล่ะครับ มื้อนี้พ่อติ๊กได้อิหยังมากินครับ
ขอได้ ของคนคุณก้อยเทนี่เขา
ฮะ
ของอีหลาก้อยเทนี่เอามาฝาก
อ๋อเพิ่นได้มาแต่ไส
ได้มากับ
ผมคือได้แต่แนวกินคือบ่ได้ข้าว
เขา
ข้าวไปเอามาแต่ไสโอ้
ห้อยเกียร์
ข้าวห้อยเกียร์เจ้าก็จะมันวางใส่สาดกันเนาะเจ้า
พอละ
คือบ่หาแนวใส่แหน่ข้าวโอ้ติ
นี่เด้
โอ้ยบ่เห็น
มันบางตัวนี่แหละเขาเอิ้นว่าเส้นบางๆเดี๋ยวเขาเอิ้นว่าเส้นบางๆ
นึกว่ามันวางใส่สาด แนวกินอันนี้นางเอกก้อยเอามาแจกเนาะมื้อนี้เอาก็ให้ ได้บุญหลายๆ เพราะว่าหลวงพ่อเพิ่นเอามาแจกว่าเอามาให้แล้วก็นางเอกก้อยเป็นผู้ ประสานงานแจกทีมงานอีกเทื่อนึง
แมนครับแมน
เอา เส้นแซ่บบัดนี้ก็มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันบัดนี้ครับ
พี่น้องกินข้าวนะครับ
ครับเอาคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับมาอัปเดตความสวยงามหลังเวทีให้เบิ่งพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องจ้าสวัสดีครับ